นายกขอจ่ายเงินพิเศษ อสม.คนละ ห้าร้อย บาท เจ็ด เดือนก่อนนะครับ ซึ่งชี้ว่าเป็นไปให้เท่ากับค่าตอบแทนพิเศษของแพทย์พยาบาลกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็จะเร่งจ่ายให้เร็วที่สุดครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับสำหรับท่านที่กำลังติดตามข่าวสารทางช่องของเรานะครับ วันนี้มีเรื่องราวของเงินพิเศษ อสม.ครับ หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว ท่านนายกก็ออกมาแถลงถึงเรื่องนี้ด้วย ซึ่งท่านนายกบอกว่าขอจ่าย เจ็ด เดือนก่อนนะครับ เพื่อให้เท่าค่าตอบแทนพิเศษของแพทย์พยาบาลกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็จะเร่งจ่ายให้เร็วที่สุด ท่านก็ยืนยันย้ำอีกนะครับว่าไม่ผิดสัญญาแน่นอนนะครับ เพราะว่ารัฐบาลก็จะดูแล ดูแล อสม.นั้นให้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวมีรายละเอียดของข่าวแล้วก็มีภาพมีเสียงของท่านนายกให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดของข่าว อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางช่องของเราครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แถลงภายหลังประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ กล่าวถึงกรณีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่า อสม.เรียกร้องเงินค่าตอบแทนพิเศษ ห้าร้อย บาทต่อคนเป็นเวลา สิบเก้า เดือน ขณะที่สภาพัฒน์เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจะลดเหลือเพียง เจ็ด เดือนครับ ในที่ประชุมครม.ได้ทำความเข้าใจกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับ ซึ่ง ก่อนนี้นะครับท่าน อนุทินชาญวีรกุลก็ยืนยันมาตลอดนะครับว่า จะจ่าย สิบเก้า เดือนนะครับให้กับ อสม.ครับ ตอนนี้ทางท่านนายกบอกว่าได้คุยกันแล้วนะครับในคณะรัฐมนตรีนะครับได้คุยกันแล้วกับทางท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วนะครับ โดยยืนยันว่าจะดูแล อสม.ต่อไป แต่บางครั้งการที่เราไปกำหนดระยะเวลายาวนานเกินไปก็ไม่เหมาะสมในการบริหารงบประมาณ ซึ่งตนได้เร่งรัด เจ็ด เดือนต้องจ่ายให้เร็วที่สุดก่อนนะครับ และคิดว่าตราบใดที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า มีอยู่หรือไม่มีแล้ว แต่ก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปในเรื่องการเตรียมการรับการท่องเที่ยวรับนักธุรกิจการรักษาพยาบาลที่จะมีรายได้หลักของประเทศนะครับก็ยังใช้ อสม.อยู่ดี ตราบใดที่ อสม.ยังเป็นกลไกหลักก็ยินดีให้ค่าตอบแทนพิเศษ ซึ่งอาจยาวนานกว่านั้นด้วยซ้ำ แต่ขอจ่าย เจ็ด เดือนก่อน เพื่อให้เทียบเท่ากับอีกหลายหน่วยงานที่ได้รับค่าตอบแทนพิเศษ ก็ซึ่งเหมือนกับที่สภาพัฒน์ได้กล่าวเอาไว้ได้ออกมาชี้แจงกับเรานะครับว่า มีมติครม.ก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับว่า มีหลายๆหน่วยงานนะครับ เป็นมติครม.ว่าให้จ่ายถึงเดือนกันยายน หกสาม นะครับ ก็ท่านนายกก็ให้เร่งรัดจ่ายไปตามสภาพัฒน์แล้วครับ เจ็ด เดือนก่อน แต่ก็จะ ย้ำบอกว่าไม่ทิ้ง อสม.นะครับ จะ หาจ่ายจะดูแล อสม.ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงฟังภาพท่านนายกแถลงหลังจาก ประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จครับ เชิญครับ
เรื่องค่าเสี่ยงภัยของอสมเมื่อกี้ผมทำเข้าใจในครม.ไปแล้วนะครับกับท่านรองนายกกับท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขและรัฐมนตรีช่วยแล้วผมยืนยันว่าผมจะดูแลเขาต่อไปนะครับต่อไปที่ว่าเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราไปกำหนดเวลา นะยาวนานเกินไปมันก็ไม่เหมาะสม ในเรื่องของการบริหารงบประมาณแต่ผมยืนยันนะครับอันนี้ก็เร่งรัดว่าเจ็ดเดือนแรกเนี่ยรีบจ่ายเขาให้ได้โดยเร็วที่สุดแล้วผมคิดว่าสถานการณ์ตราบใดที่สถานการณ์นี้ยังมีอยู่ นะครับ ถึงมันจะไม่มีอยู่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อไปในเรื่องของการเตรียมการรับการท่องเที่ยวเตรียมการรับนักท่องเที่ยวเตรียมการรับ อะไรล่ะ การท่องเที่ยวนักธุรกิจอะไรต่างๆก็แล้วแต่ นะการรักษาพยาบาลที่จะต้องเป็นรายได้หลักของประเทศก็จะกลับเข้ามาอีกผมก็ต้องใช้เขาอยู่ดีอ่ะ ตราบใดที่ยังใช้เขาในเป็นกลไกตรงนี้อยู่ผมก็ยินดีที่จะให้ ค่าตอบแทนนี้เป็นพิเศษนะ มันอาจจะ ยาวนานกว่านั้นด้วยซ้ำไปแต่ผมขอว่าผมขอจ่ายเจ็ดเดือนนี้ก่อนเพื่อให้เทียบเข้ากับเทียบเท่ากับอีกหลายหน่วยงานที่รับ เงินค่าตอบแทนพิเศษนี้นะครับ นะเราจะบริหารงบประมาณไปนะงบประมาณที่มีอยู่ก็ต้องสำรองไว้เหมือนกันนะถ้ามันยาวนานกว่านี้มันก็ได้มีเงินเหล่านี้ให้เขาอีกไง ก็ทยอยให้ไปไม่ใช่ว่าไม่ให้ นะ ไม่ใช่ว่าให้ถึงวันนี้วันนั้นแล้ว แล้วผิดสัญญาไม่ใช่หรอกผมยืนยันว่าผมจะให้จนกว่าที่มันจะเรียบร้อยนั่นแหละ นะ วันหน้าต้องดูแลแรงงานเข้าประเทศอีกล่ะแล้วไม่ใช้เขาเหรอ ท่องเที่ยว ในประเทศไม่ใช้เขาเหรอ คนไทยไปเที่ยวเขาต้องดูแลของเขางานเขาหนักอยู่แล้วผมผมทราบซึ้งในการทำงานของเขาก็กราบเรียนไปถึงอสมทุกคนด้วยเมื่อวานผมก็พบอสมเขาที่สนามหลวงเหมือนกันวันนี้อสมก็มาที่ทำเนียบผมยืนยันไปว่าผมจะดูแลนะ ก็ก็เรื่องนี้อย่าให้เป็นประเด็นเลยนะรัฐบาลทำไมจะไม่ดูแล แต่ถ้าประกาศกันถึงเดือนนี้เดือนหน้าปีโน้นปีนี้มันมันมันไม่น่าจะใช่อะตอนนี้นะ ก็ดูแลให้ดีที่สุดนะ
และนั่นคือเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านได้แถลงหลังจากประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจากในช่องของเรานะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ